แล้วแรงเสียดทานมันเกิดขึ้นตรงไหนอะครับ แล้วเมื่อไรมันจะเกิดแรงเสียดทาน แรงเสียดทานเนี้ยมันเป็นแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ครูก้าครับแล้วแรงเสียดทานมันเกิดขึ้นตรงไหนอะครับตรงบริเวณพื้นผิวสัมผัสกับผิววัตถุ สมมติว่าครูก้ามีกล่องใบหนึ่งครูก้าออกแรงดึงกล่องใบนี้ F ดึงครับแกดึงกล่องให้มันเคลื่อนที่ ดังนั้นกล่องจึงเคลื่อนที่ไปทางขวา แรงเสียดทาน มันจะมีทิศตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ แรงเสียดทานจะไปทางซ้ายดังนั้นตำแหน่งของแรงเสียดทานจะอยู่ได้เนี่ยเห็นไหม มันต้องอยู่บริเวณรอยต่อจริงๆ เธอสาบานนะเธอนะ เธออย่าเขียนผิดนะ เพราะว่าหนูไปเจอข้อสอบ เฮ้ยครูก้าแรงเสียดทานเกิดตรงนี้จะตีตายนะเธอนะ ไม่ใช่ มันต้องเกิดขึ้นที่ผิววัตถุกับพื้นผิวสัมผัสอย่าไปเขียนตรงนี้ หรืออย่าอุ้ยครูก้าอยู่ตรงกลางก็ได้มั้งแรงเสียดทานเนี่ยเอาอย่าค่ะ แล้วเมื่อไรมันจะเกิดแรงเสียดทาน เมื่อมีแรงกระทำมัน อะไรบ้างที่เป็นแรงกระทำแรงผลักแรงดึงแรงถีบแรงเตะแรงกระชาก การออกแรงกระทำครับหนึ่งครับ ออกแรงกระทำแล้วแต่วัตถุไม่เคลื่อนที่ครับ หรือวัตถุเคลื่อนที่ก็ได้ ไอ้ตกลงไอ้แรงเสียดทานเนี่ยหนูออกแรงดึงแล้วมันไม่เคลื่อนที่ใช่ไหมใช่อ้าวถ้าหนูออกแรงดึงแล้ววัตถุเคลื่อนที่ล่ะ ก็เกิดแรงเสียดทานใช่ไหมใช่ แรงเสียดทานที่หนูจะได้เจอกันในเนื้อหาของป.5 เนี่ยลูกมันเป็นแรงเสียดทานที่มีค่าเท่ากับแรงที่กระทำครูก้ามีชุดการทดลองให้เราดู
ครูก้าดึงถุงทรายเห็นไหมลูกครูก้าออกแรงดึงครับ แต่เราจะเห็นว่าถุงทรายยังไม่ได้เคลื่อนที่ ออกแรงดึง 2 นิวตันเห็นไหม หมายความว่าอะไร หมายความว่าแรงเสียดทานที่อะไรที่ถุงทรายกระทำต่อพื้นผิว ก็มีค่าเท่ากับ 2 นิวตันเหมือนกัน
ครูก้าออกแรง F1 แกออกแรงดึง 10 นิวตันใช่ไหมแก หนูดึงไปฝั่งขวานะ แล้วแรงเสียดทานของหนูล่ะ แรงเสียดทานของหนูก็ต้องมีทิศไปฝั่งซ้ายไง แล้วแรงเสียดทานหนูจะมีค่ากี่นิวตันนะคะ ไม่รู้ อ้าว ก็คำนวณดูสิ หนูดึงออกไป 10 นิวตัน แต่มันไม่เคลื่อนที่แสดงว่าอยู่นิ่งใช่ปะใช่ครูถ้ามันอยู่นิ่งหมายความว่าซิกมา F เท่ากับ0ป่ะลูก เท่ากับ0ออกแรงดึงกี่นิวตัน 10 นิวตันแทนค่าซะ แรงเสียดทานกี่นิวตันไม่รู้หาเธอ ย้ายข้างสมการเธอเท่ากับ 10ป่ะ เฮ้ย 10 นิวตันเหรอ ใช่ ดังนั้นแรงเสียดทานหนูออกแรงดึง 10 นิวตัน แรงเสียดทานที่ได้ก็มีค่าเท่ากับ 10 นิวตันโอ้ยแก บอกว่าก่อนนะเธอ เธอออกแรงดึงเท่าไหร่แรงเสียดทานเท่านั้นนะเธอ